สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สวนสัตว์ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวนะคะ แล้วก็มาดูเพนกวินรอบบ่ายสอง ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวเรา ฮะ สี่สี่สิบ เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใกล้ๆแถวแถวเพนกวินเราจะได้ไปเลยปะ
เราอยู่ตรงไหน นิสแด
คือโลมา
ใช่ไหม
โลมามัน
พ่อนิสแด พ่อนิสแด
ที่มีที่ ร้านนี้
จะพาแฟนๆไป จะไปดู เพนกวินก่อนดีค่ะ
โอ้ อ๋อโอเค
เพนกวิน ก็เป็นกวินสีเป็นขาวแบบ
หนูทำอย่างนี้ดีกว่า
สี ตามนี้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ทับกันหินเล่นนี้แล้วก็
รู้สึกปลอดภัยดี
สลับกันเป็นคู่เพลง
ไม่ได้ตากอะไรหรอ ไหนเปิดยังไง
บ่ายสามครึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เพนกวินมันจะมาลึกขึ้นแล้วก็เห็นเรา ด้วยนะคะ ถ้าเราอยากไปแข่งขันต้องใส่ Animal วงกลมแบบนี้ด้วย เพราะว่าในสัตว์สายเขียวเดี๋ยวจะมีเพลงด้วยนะ แล้วก็แล้วก็เราจะเล่นแล้วก็ แล้วแล้วก็แล้วก็แล้วก็เล่นกัน
เหรอ
สนุกกว่าแล้วก็
ไปดิรีบไปดิ
จะเป็นเยี่ยมมาก
ไหนอะ
จะเล่นเอาเป็นสนุกแล้วก็เอาจะเป็นเขียนเป็น Animal Zoo ก็ได้แล้วก็เราจะ เพื่อนตามมันเลย แล้ว Where is Gibbon? I cannot see Gibbon. Where is Gibbon? Where is Gibbon?
Yeah, gibbon.
Gibbon? Whoa.
Hanging.
Wow.
Yeah, there. Black one.
Black one? Oh no! He is the over here. Another one. Oh no, he what you doing in there? Yes. Oh no, he eat. Oh no, he eat.
What he eat?
He eat lots of and want to try. กดกลัว
Ayo.
<laughs> ป้าดูดูแม่ถือลูกสิพ่อดูป้าป้าดูแม่ถือลูกสิ A baby. เขายืนได้เปิดเปิดเขามาใส่มาแบบนี้ได้แล้วก็แล้วก็น้ำมันเยอะมากยิน
See where we go next.
เออเราจะไป meerkat meerkat จะเป็นสีเป็นโลกสวยมากแล้วก็
Australia.
เดเรียใช่ เยียเรียเดเรีย
ไม่ก็ไม่เก็ต
อ้าเขาก็จะ
ไม่มันมีตัวหนึ่งสมเสร็จ
Oh, okay, let's see.
ตอนนี้เราอยู่
ชัวร์ละ
Animal สีชมพูแล้วนะแล้วก็ลายลายก็แล้วก็แล้วก็จะ แล้วก็จะมี
ไปบอกพ่อ
น้ำสีเหลืองแล้วก็แล้วก็แล้วก็อันสีเขียวจะเป็นน้ำสีบลูแล้วก็แล้วก็แล้วก็
ไม่ต้องบอกความจริงกับพ่อ หาดีๆก่อน
แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนเป็นเหมือนกันแล้วก็แล้วก็
Teddy, what's animal live here?
เออจะมี koala bear กับฮิปโปโปเตมัสแล้วก็จะมี kangaroo ด้วยแล้วก็เราจะมาเข้าไปกันแล้วก็จะมี crocodile แล้วก็แล้วก็แล้วก็ปากเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ท้องแคนการูมัน ท้องแคนการูจะมีไข่
Let's see, kangaroo.
เออเพื่อกลายเป็น baby ว่า
ว่า ต่อไปเคสสิ
แล้วก็หนูจะกลาย
น่ารักอ่ะ
เป็น baby
อันนี้จะเป็นนก คาโซวารีสายพันธุ์ใต้ สายพันธุ์เหนือก็คือนกคาโซวารีเหมือนกัน แต่ว่ามันจะคนละแบบ ตรงนี้มันจะยาว
ต่อไปให้หนูพูดบ้าง
ตรงนี้มันจะสั้นแบบ
ต่อไปให้หนูพูดบ้าง ต่อไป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 เราจะเข้าเออ ต่อไปเราจะ
เฮ้ย
เข้าอันนี้ แล้วก็แล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ใครจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้
พี่เกดอยากอยู่ตรงนี้อ่ะ
หนูอยากเป็นผู้หญิง
ผัก
แล้วก็ต่อไป ต่อไปเราจะเข้า ฝั่งนั้น เราจะ
วอลเบส วอมแบทอ๋อ
วอมแบทจะมีเบบีด้วย
อยู่ไหนอ่ะ คล้ายๆโคอาล่าวะ
ว่ามันจะ
นั่นไง
นั่น
ไหน
เจอแล้ว
ยังไม่มีเลย
เอา
เกมนี้ก็ตามพ่อ
ดูนี่ อันนี้ของจริง
หนึ่งตัว
เจอแล้ว
วอมแบบ
เห็นไหม
อืม
เห็นยัง
เห็นแล้ว
เนี่ย เห็นปะ
เห็น อืม วางแผนมัน
Sleeping.
วางแผนมันจะนอนหลับอยู่ ถ้า ถ้ามันตื่นแล้ว เราจะลุกขึ้นมาเสียตาเลย แล้วก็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 ปลาจมน้ำไปแบบนี้ได้ จะมีโถโถรักเป็น
เต่าจมูกหมู อยู่ไหนอะ
สาวจมูกหนู หมู
ให้มัน jumping หน่อยค่ะ มาแล้วเห็นไหม เห็นไหมพอมันเห็นพี่เขามัน jumping เลยอ่ะ มันลุกเลยอ่ะ ปิ้งเขาปิ้งกันใหญ่เลย โอ้เห็นไหมพี่เขายิงยาเข้าไป
นี้เราถึง polar bear แล้วนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน polar bear ยังจะนอนหลับอยู่แล้วเราก็ แม่ฉันก็รู้ไม่สบายหนูก็ไม่สบาย
ไม่ อันนี้เหม็นแบล
นี่จับไว้แบบนี้แล้วก็จะมือไปแบบ ห้าม พ่อห้ามเอาแบบนี้ใช่ไหม
เคสมา
ห้าม touch
มาเร็วมา
ห้าม touch
โอ้
พรุ่งนี้เราไป polar bear เสร็จแล้วแล้วก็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 เรากลับมาที่นี่แล้วก็ แล้วก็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 ดูในตรงนี้ก่อน จะเป็นตัวแบบนี้ จะ
Sugar Rider.
Sugar Glider แล้วแล้วก็แล้วก็ตามันบัวแบบนี้ไว้ แล้วก็แล้วก็ ไม่รู้มันอยู่ไหน
ก็ตอนนี้นะคะ แล้วก็จะจบคลิปแค่นี้นะคะ เพราะว่าเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าเคสบอกว่าอยากกลับบ้านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันตอนนี้เลยนะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ